เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางกรรณิกาพุฒิพงศ์มงคล ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนห้องเรียนปกติ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ รายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านกระเดื่อง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในปีการศึกษา 2567 นี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็จะขอกล่าวถึงบริบทของโรงเรียนบ้านกระเดื่องค่ะ โรงเรียนบ้านกระเดื่องเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 นะคะ จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 85 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 10 คนค่ะ ในฐานะที่ดิฉันนะคะเป็นครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นป .5 นะคะ แล้วก็เป็นคุณครูที่สอนวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนทุกชั้นปีด้วย ก็จะพบปัญหาหลักๆ เลยก็คือปัญหาการเขียนค่ะ การเขียนที่ว่านะคะไม่ใช่แค่การเขียนคำศัพท์เท่านั้นนะคะ แต่เป็นการเขียนให้ถูกหลักไวยากรณ์เพื่อสร้างประโยคค่ะ ซึ่งนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ ก็สามารถจำคำศัพท์ที่เรียนได้ สามารถเขียนคำศัพท์เป็นคำๆ โดยใช้รูปแบบโฟนิกส์นะคะมาช่วยสะกดคำได้ แต่ว่าไม่สามารถเชื่อมโยงคำกับหลัก ไวยากรณ์ไปสู่การสร้างคำหรือว่าสร้างประโยคค่ะ ซึ่งสาเหตุหลักๆนะคะก็มีอยู่ด้วยกัน 4 ประการนะคะ ได้แก่ข้อ 1 เลยเนี่ยคือนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเป็นนักเรียนแบบ passive learner ค่ะ หรือเป็นนักเรียนที่ถนัดรับสาร นักเรียนจะค่อนข้างเรียนรู้ได้ดีหากเขาอ่านหรือฟังค่ะ แต่ไม่ถนัดเกี่ยวกับการส่งสารหรือที่เราเรียกว่า active learner นะคะ นักเรียนไม่สามารถส่งสารเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อนำมาใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ได้ก็คือ เขาไม่สามารถที่จะสร้างประโยคหรือว่าเรียบเรียงคำเพื่อให้มันเป็นประโยคเพื่อที่จะสื่อสารนะคะ นั่นคือนักเรียนมีปัญหาการพูดแล้วก็การเขียนภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งการเขียนนะคะจะเป็นปัญหาหลักๆ เลยของนักเรียนชั้นป .5 ค่ะ ข้อ 2 นะคะ นักเรียนมีความรู้ด้านคำศัพท์และไวยากรณ์น้อยค่ะเห็นหลักไวยากรณ์เป็นเรื่องยากไกลตัว แล้วก็ไม่คุ้นเคยกับการสร้างประโยคค่ะ ข้อ 3 นะคะ นักเรียนอ่อนประสบการณ์ การใช้หลักไวยากรณ์นะคะ และขาดความเข้าใจในการเชื่อมโยงหลักไวยากรณ์เข้ากับการสร้างคำหรือว่าสร้างประโยคนะคะ เพราะไม่เห็นภาพว่าหลักไวยากรณ์นั้นๆเนี่ยจะนำมาใช้สร้างประโยคได้อย่างไรค่ะ เช่น ถ้าเรามีคำศัพท์ให้นักเรียนนะคะ สอนวิธีการเปลี่ยนคำคุณศัพท์ให้เป็นขั้นกว่าหรือว่าขั้นสูงสุดไปแล้วเนี่ย แต่นักเรียนก็ยังไม่สามารถสร้างประโยคเพื่อแสดงการเปรียบเทียบได้ คือเขาไม่เข้าใจอะค่ะว่าคำศัพท์เหล่านั้นเนี่ยต้องเขียนยังไงเมื่ออยู่ในรูปประโยค ซึ่งการที่นักเรียนจะ สื่อสารภาษาอังกฤษได้ถูกต้องเนี่ยนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องเข้าใจหลักไวยากรณ์ก่อน แล้วก็เข้าใจวิธีการสร้างประโยคเพื่อใช้ในการสื่อสารค่ะ และข้อสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือข้อที่ 4 เป็นข้อที่มีความสำคัญมากๆนะคะ ก็คือนักเรียนเนี่ยขาดแรงจูงใจในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ นักเรียนไม่ทราบว่าทำไมเขาจะต้องเข้าใจหลักไวยากรณ์ เพื่อเขียนหรือว่าสร้างประโยคด้วยจำคำศัพท์ได้แล้วทำไมยังต้องเขียนได้ แล้วยังต้องนำไปสร้างประโยคได้อีก ซึ่งการเข้าใจหลักไวยากรณ์นะคะ ก็คือหรือว่าหลักการเขียนเบื้องต้นเนี่ยสำคัญมากๆกับการสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องนะคะ ทักษะนี้นะคะจึงเป็นทักษะที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ยังต้องได้รับการพัฒนาแล้วก็แก้ไขค่ะ ด้วยสาเหตุที่กล่าวไปข้างต้นนี้นะคะ จึงทำให้ดิฉันสนใจและมีความตั้งใจค่ะ ที่จะแก้ปัญหาการเขียนของนักเรียน ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเชิงรุก หรือว่า active learning โดยใช้เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อนเข้ามานะคะ ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบ gamification นะคะ หรือว่าการใช้กลไกเกมเข้ามาร่วมด้วย เช่น การแข่งขัน การจับเวลา หรือว่าการให้คะแนนนั่นเองค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เป็นการ learning by doing นะคะ เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมกับการเรียนรู้มากที่สุด เพื่อต้องการที่จะพัฒนาให้นักเรียนที่เขาเป็น passive learner นะคะ ให้เขากลายเป็น active learner ค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังต้องการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของนักเรียนขาดแรงจูงใจในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ จึงได้นำเกมที่มีความสนุกสนานมาใช้ในครั้งนี้ด้วยค่ะ สำหรับการจัดการเรียนรู้ในคาบนี้นะคะเป็นเรื่องของ comparison ก็คือการเรียนรู้เรื่อง superlative หรือการเปรียบเทียบในขั้นสุดนะคะในบทที่ 4 เรื่อง Amazing Animal ซึ่งดิฉันได้จัดการเรียนรู้ตามขั้นตอน 2W3P ก็คือขั้นที่ 1 warm up 2 presentation 3 practice 4 production และขั้นตอนสุดท้ายคือ wrap up ค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะเป็นขั้นที่ดิฉันต้องการให้นักเรียนได้เชื่อมโยงความรู้เก่า แล้วก็ความรู้ใหม่เข้าด้วยกันค่ะ โดยจะนำเข้าสู่บทเรียนด้วยการใช้เพลงแล้วก็ flashcard นะคะที่มีคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์นะคะ ซึ่งสัตว์ที่ว่าเนี่ยก็ไม่ใช่สัตว์ที่เขาได้เรียนแค่ในตอนป .5 นี้เท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังได้ย้อนไปถึงบทเรียนเรื่อง wild animals นะคะในตอนที่เขาอยู่ป .4 ด้วย นักเรียนก็จะได้พูดคำศัพท์และได้ทบทวนคำศัพท์ของเพื่อนคนอื่นๆด้วยนะคะ อีกทั้งยังมีการทบทวน grammar ที่ได้เรียนไปในคาบก่อนหน้า เพื่อให้นักเรียนบอกคำศัพท์เกี่ยวกับคำคุณศัพท์ที่เขาได้เรียนไปแล้วว่า มีคำว่าอะไรบ้างเพื่อเตรียมช่วง เชื่อมโยงกับเรื่องใหม่ที่จะได้เรียนในวันนี้ค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะก็คือขั้น presentation ค่ะ หรือว่าขั้นการสอนนั่นเองนะคะ ครูจะแจกใบความรู้ให้นักเรียนอ่านนะคะ เรื่อง superlative เนาะ มี grammar เรื่อง superlative การสร้างประโยคให้นักเรียนได้สรุปด้วยตัวของนักเรียนเองเพราะว่าการสรุปเองเนี่ยจะทำให้นักเรียนเข้าใจแล้วก็มีวิธีการจัดระเบียบความรู้ในแบบของตัวเอง ซึ่งจะทำให้นักเรียนเกิดความเข้าใจที่ยั่งยืนค่ะ ในขั้นนี้ครูไม่ได้แค่สอนกฎการสร้างประโยคที่เป็น superlative เท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังให้นักเรียนได้สรุปความเชื่อมโยงของการเปรียบเทียบทั้งขั้นกว่า แล้วก็ขั้นสุดที่เขาได้เรียนไปแล้วในคาบที่แล้วด้วยนะคะ เพราะว่ากฎของทั้ง comparative แล้วก็ superlative เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันอยู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะในขั้น practice นะคะ ครูจะเช็คความเข้าใจของนักเรียน ด้วยการให้เขาได้ฝึกใช้ความรู้โดยการเล่นเกมแบบกลุ่มใหญ่ค่ะ คือกิจกรรมที่นำมาใช้เนี่ยชื่อว่าเกม ตอบปุ๊บกดปั๊บนะคะครูก็จะมีกระดิ่งให้นักเรียน โดยครูจะแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 ทีมนะคะ โดยการสุ่มจับฉลากค่ะ ก็คือเพื่อให้นักเรียนการจับฉลากเนี่ยจะทำให้นักเรียนเปิดใจกว้าง แล้วก็มีสปิริตที่สามารถจะร่วมงานได้กับทุกคนค่ะ ทุกคนจะได้บัตรคำนะคะ และแข่งกันเปลี่ยนคำที่แต่ละคนได้ซึ่งเป็นคนละคำกันเนี่ยให้กลายเป็นคำคุณศัพท์ขั้นสูงสุด โดยครูนำคำคุณศัพท์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ นอกเหนือจากที่เรียนในคาบที่แล้ว ให้นักเรียนได้ลองทำจากนั้นก็จะมีการเฉลยร่วมกันค่ะแล้วก็สรุปกิจกรรมนะคะ โดยให้นักเรียนนำเอาคำคุณศัพท์เดิมที่ได้เรียนในคาบที่แล้วมาเปลี่ยนให้เป็นขั้นสุดร่วมกันอีกรอบหนึ่งด้วยค่ะ พอครูเห็นว่านักเรียนเข้าใจในเรื่องของการสร้างคำแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนได้ต่อยอดความรู้นะคะ โดยการสร้างประโยคค่ะ โดยให้นักเรียนทำงานกลุ่มแบบย่อยค่ะ คราวนี้เป็นกลุ่มแบบย่อย ซึ่งครูนะคะจะเป็นคนแบ่งกลุ่มนักเรียนโดยคละกลุ่มเด็กเก่ง เด็กเรียนกลาง แล้วก็เด็กอ่อนไว้ด้วยกันนะคะ โดยการแบ่งเนี่ยจะใช้หมวก Amazing Animal คือเป็นสัตว์ 4 ชนิด ในบทเรียนที่เขาได้เรียนไปนะคะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อให้เพื่อนช่วยเพื่อน กลุ่มเก่งก็จะได้ฝึกความมี empathy ก็คือมีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ต่อเพื่อนคนอื่นนะคะ ซึ่งเป็นทักษะสำคัญที่ต้องเพิ่มในคนยุคนี้ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับกลุ่มกลาง แล้วก็กลุ่มเรียนอ่อนได้ด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเด็กๆก็จะได้ออกไปนำเสนองานหน้าชั้นเรียนนะคะ ก็คือการเขียนของพวกเขานั่นแหละค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะนับได้ว่าเป็นกิจกรรมที่นักเรียนจะได้ฝึกครบทั้ง 4 skill เลยก็คือการฟังพูดอ่านเขียนนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมีพื้นที่ให้นักเรียนได้ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปในการนำเสนองานด้วยนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็เราจะได้เห็นว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยจะมีบทบาทในงานหมดทุกคนเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะคือขั้น production นะคะ หลังจากเล่นเกมกับกลุ่มใหญ่และทำงานกับกลุ่มย่อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่เด็กๆนะคะ จะต้องทำงานเดี่ยวก็คือใบงานเรื่อง comparison ค่ะ เพื่อที่ครูจะได้เช็คความเข้าใจของเด็กๆ ในการสร้างประโยคอีกทีว่าที่เรียนไปเนี่ยเขามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนั่นเองค่ะ และขั้นสุดท้ายนะคะก็คือขั้นสรุป ครูจะไม่ได้สรุปแค่เรื่องที่เรียนในวันนี้เท่านั้นนะคะ แต่จะเปิดโอกาสให้นักเรียนได้สรุปเรื่องที่เขาเรียนไปในคาบที่แล้วด้วย ถือเป็นการเชื่อมโยงความรู้เดิม แล้วก็เพิ่มเติมความรู้ใหม่ตลอดคาบเลยทีเดียวค่ะ และนี่นะคะก็เป็น 5 ขั้นตอนในการจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาการเรียนไวยากรณ์และการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นั่นเองค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ คณะกรรมการทุกท่านสำหรับการรับชมและรับฟังค่ะ ขอบพระคุณค่ะ